Fender American Standard นะครับ ตอนนั้นซื้อมาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นกีตาร์ไซส์เล็ก เป็น signature ของ Paul Gilbert ปลื้มใจมาก ๆ นะครับผม Kazuki Also Series นะครับ ตัวนี้รักมากเลยนะฮะกีตาร์โปร่ง Taylor ขายไปแล้วนะครับ จี เอส Mini กีตาร์แจ็คสันนี่ก็ขายไปแล้วนะครับ Fear Red Hot จะเลิกผลิตแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ไม่มี TeTae Rock You ถึงทุกวันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับ คลิปนี้จะมาเปิดกรุกีต้าร์ของผมนะครับ ล่าสุดปัจจุบันนี้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอาสักหน่อยนะครับ ไม่ได้เปิดกรุกีต้าร์มานานมากนะครับ ตอนนี้ที่มีนะครับ มี เก้า ตัวครับผมเราก็จะมาดู เก้า ตัวเลยนะฮะ มีอะไรมาใหม่บ้าง มีอะไรเป็นตัวเก่าที่ยังเก็บไว้บ้างนะครับ เริ่มที่ตัวล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะฮะ Fender American Standard นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมมีความหลังสมัยเรียนเคยไปลอง Fender รุ่น American Standard ที่ร้านนะฮะแล้วตอนนั้นน่ะมันไม่มีเงินซื้อขนาดนั้นนะตอนนั้นมัน สี่หมื่น กว่าเกือบจะ ห้าหมื่น แล้วนะครับ ตอนนั้นซึ่งไม่มีเงินซื้อมันต้องเก็บตังค์สักระยะหนึ่งนะครับ พอเก็บตังค์ได้เราก็ไปซื้อ American Special มาแทนนะครับ เพราะว่ามันถูกกว่ากันหมื่นหนึ่งแล้วมาได้ปิกอัพเป็น Texas Special ได้หัวโตด้วยได้ fret jumbo ก็เลยเอ้ยเอาตัวนั้นแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เลยมาสานฝันในวัยรุ่นครับ อยากจะได้ Fender American Standard เก็บไว้นะครับ นี่ได้ได้ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มีอันนี้ยังอยู่ด้วยนะ นี่มีใบ cer มีคู่มือนะครับ จากโรงงาน Fender อเมริกาด้วยนะครับ ตัวนี้สภาพดีมากโหได้เก็บไว้ชื่นชมนะครับ สานฝันวัยเด็กแล้วก็เสียงปิกอัพโอ้โห twang เด้งดีมาก สไตล์ของ American Standard เลยนะครับนี่ตัวนี้ก็นำมาเปิดคลิปเป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ Fender American Standard ครับคอขาวตัวนี้ครับสวยมากอ่าเก็บ Fender ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาที่ตัวต่อไปยังไม่ได้เรียงเลยว่าจะเอาตัวไหนก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวลุกให้ดูก่อนว่าเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นชั้นวางกีตาร์นะครับ เก็บไว้เยอะแยะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยกล้องไม่เห็นนะจะเป็นเคสกีตาร์ซึ่งมีกีตาร์เก็บไว้ในเคสด้วยนะครับอ่าตัวนี้ก่อนละกันตัวในเคสก่อนมาโอเค อันนี้จะเป็นคอร์ดนะครับกีตาร์คอร์ดกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกเลยนะฮะที่คุณแม่ซื้อให้นะครับ ซึ่งมันก็พังยับเยินไปแล้วแหละ แต่ก็นำไปบูรณะนำไปชุบชีวิตมาใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วถอดสายเก็บไว้ในเคสนะครับผม ตอนนั้นซื้อมาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แถมแอมตัวเล็กๆด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์คอร์ด ผมงงกับสีมันมากเลย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นสีดำนะ แต่มันเหมือนกับเป็นสีดำไม่ค่อยสนิทนะแล้วก็บวกกับกาลเวลามันก็เลยกลายเป็นดำแบบอย่างนี้เลยเหมือนเหมือนคล้ายๆ แบบสีมันหมองๆลงนะครับ เอ้ยแต่มันก็ดูวินเทจอีกแบบหนึ่งนะนะครับ ตัวนี้คอร์ด Star สอง ที นะครับ เป็นกีตาร์คอร์ดทรง Strat นะครับอ่ะตัวต่อไปเลยตัวที่ สาม เราไม่ได้เรียงลำดับนะว่าตัวไหนมาก่อนมาหลังนะครับ ไม่ได้ไล่ปีไล่อะไรนะ อยากหยิบตัวไหนหยิบเลยอ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อเมื่อปีที่แล้วซื้อเก็บไว้นะครับ เป็น Ibanez พี จี เอ็ม เอ็ม สามสิบเอ็ด นะครับ เป็นกีตาร์ไซส์เล็ก ซึ่งเป็น signature ของ Paul Gilbert ผมชอบ Paul Gilbert มาก ๆ อยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนั้นน่ะผมจะไปดูคอนเสิร์ตของ Mister Big นะครับ เป็นคอนเสิร์ตทัวร์สุดท้าย ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ซื้อกีตาร์ signature ของ Paul Gilbert เก็บไว้ตัวหนึ่งดีกว่านะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาเพราะว่าราคามันไม่แพงด้วยนะครับ แล้วมันเป็นตัวเล็กมันดูน่ารักดีอ่ะเออก็เลยเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วเหมือนกับสะสมไว้อ่ะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็ใช้ถ่ายคลิปบ้างบางคลิปนะครับ แล้วก็สภาพยังใหม่จริงๆเลยนะครับผมอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ Ibanez พี จี เอ็ม เอ็ม สามสิบเอ็ด Signature ของ Paul Gilbert มือกีตาร์ที่เป็นไอดอลเรานะครับ โอ้ยปลื้มใจมากๆนะครับผมอ่ะตัวต่อมานะครับ เปลี่ยนรสชาติกันเป็นกีตาร์โปร่งบ้างแล้วกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าทาง บี เอ็น เค Music Mall นะครับ หรือทาง Music Entrance นะครับ ได้สนับสนุนนะครับ มาใช้ในการถ่ายทำคลิป แล้วก็ใช้ในการออกงานก็เคยนำออกคอนเสิร์ตแล้วด้วยนะครับผม เป็นกีตาร์ที่คุ้มค่าคุ้มราคา All Solid นะครับ เสียงดีมากๆนะครับ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Kazuki All Soul Series นะครับ มี Trans Acoustic ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อันนี้เราก็อาจจากไมค์ wireless สดๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะได้ยินชัดหรือเปล่า เดี๋ยวเปิด Effect Reverb มาหน่อย อ่าเดี๋ยวเอาไมค์จ่อให้ดูนะ ประมาณเนี้ย อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์โปร่ง Kazuki Also Series นะครับ ใครสนใจติดต่อทาง Music Entrance บี เอ็น เค Music Mall ได้เลยนะครับผม สวยมากนะ เคลือบเงาทั้งตัวนะครับ มีไม้หลังเป็นมาฮอกกานีไล่ layer แบบโอ้สวยมากเลยอะนะครับ ตัวนี้เสร็จปุ๊บมาฟากนี้กันบ้างมีอะไรบ้างอ่าตัวนี้เลยแล้วกันเป็นที่น่าภูมิใจมากๆนะครับอ่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้ว เพราะว่าเป็นกีตาร์ Shark ที อาร์ วัน นะครับ signature ของผมเองนะครับ ก็มีความยินดีแล้วก็ดีใจมากๆ ภาคภูมิใจมากๆนะครับ ที่ชื่อของเราไปอยู่บนกีตาร์อย่างเงี้ยเป็น signature รุ่นของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ Shark แบรนด์คนไทยนะครับ สีก็เป็น Cherry Sunburst นะครับ สวยมากเนี่ยไล่เฉดสวยมากอะดูข้างหลังนะอ่าเป็นไม้ alder นะครับ มีลายไม้แบบสวยเลยนะฮะ แล้วก็สเปคก็เยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ออกคอนเสิร์ตแล้วด้วย แล้วก็ใช้ถ่ายคลิปไปหลายคลิปด้วยนะครับ มีหลายวงจรเลย มี shortwave มี Sunbright นะครับอ่าใครสนใจก็สามารถติดต่อทาง Shark ได้เลยนะครับผมอ่าโอเค ตัวนี้จะเป็น Shark Signature ตัวเองนะครับ ที อาร์ วัน นะครับผม Signature ตัวเองแล้วต่อมาเป็น Signature พี่หมูคาไลนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้นะฮะ เห็นตอนนี้ได้ข่าวล่าสุดว่าหยุดลายผลิตไปอยู่นะครับ เป็น Shark เอ็ม วัน Signature พี่หมูคาไลนะครับ ตัวนี้ทรง Strat ครับ สีดำนะครับ ตัวนี้หลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่าเก็บไว้เพราะว่าเป็นพี่หมูคาไลเป็นไอดอลของเรานะครับอ่าโอเคนะฮะ Shark เอ็ม วัน Signature พี่หมูคาไลครับอ่าต่อมาฝั่งนี้นะครับจะเป็น Fender นะครับ Fender American Special นะครับ ตัวนี้รักมากเลยนะฮะ ตอนนั้นเก็บเงิน โอ้โห อย่างที่บอกตอนแรกจะไปซื้อ American Standard ใช่ไหมแล้วก็เก็บเงินได้ประมาณ ห้าหมื่น จะไปซื้อ American Standard เลยอ่ะ คือจะทุ่มสุดตัวเลยเพราะอยากได้มากๆ แต่ตอนปีนั้น สองพันสิบ ครับ Fender ออกรุ่นใหม่ Fender อเมริกานะฮะ ชื่อรุ่นว่า Fender American Special นะครับ เราดูแล้วโอ้ยเฮ้ย มันได้ fret jumbo ด้วย มันเต็มไม้เต็มมือดี หัวโตด้วย มีโลโก้เท่ๆนะครับแล้วทางร้านบอกเป็น Pick Up Texas Special เป็นสุดยอด Pick Up ของทาง Fender อะไรประมาณนั้น ตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่พอลองแล้ว เฮ้ย เข้ามือดีอ่ะ เฮ้ย สวยด้วยอ่ะ แล้วก็เสียงชอบด้วยอ่ะ ก็เลยจาก American Standard มาซื้อ American Special นะครับ ประหยัดเงินไปอีกหมื่นนึงด้วยนะครับ ก็เลย ซื้อตัวนี้มาแล้วก็อุ๊ยตัวนี้เล่นหลายงานมากตอนนั้นยังแข่งดนตรีเล่นกลางคืนเนี่ยตัวนี้เรียกว่าหลายพันพันงานอ่ะตัวนี้ซัดมาหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่รักมากนะครับมีการโมปิกอัพเป็น DiMarzio นะครับเพราะว่าตัว humbucker มันพังตอนนั้นไปถ่าย เอ็ม วี แล้วโดนน้ำแดงราดนะครับถ้าใครติดตามก็ลองไปย้อนคลิปดูได้นะครับอ่ะโอเคอันนี้จะเป็น Fender American Special ที่รักมากๆหลายคนถามว่าขายไหมตัวนี้ไม่ขายนะครับตัวนี้ไม่ขายนะครับแต่ตัวอื่นไม่แน่นะครับในคลิปตัวอื่นไม่แน่อาจจะมีหมุนเวียนนะครับที่จริงมันมีอีกนะแต่จะบอกว่าปีที่แล้วผมขายกีตาร์ไปค่อนข้างเยอะเป็นปีที่ซื้อเข้าแล้วก็ขายออกเยอะมากๆจะมีกีตาร์โปร่ง Taylor ขายไปแล้วนะครับ จี เอส Mini แล้วก็กีตาร์แจ็คสันนี่ก็ขายไปแล้วนะครับแล้วก็มีลาวิสตัวหนึ่งก็ขายไปแล้วนะครับมีอะไรอีกนะมีมีขายไปแล้วมีกีตาร์คลาสสิกก็ขายไปแล้วเอเลียนะครับของญี่ปุ่นก็ขายไปแล้วอ่ะโอเคข้างล่างนี้ตัวนี้ครับเป็นกีตาร์โปร่งของ Shark ยังไม่ได้ตั้งสายเลย นะครับเป็น all solid ไม้แท้ทั้งตัวนะครับภาคไฟฟ้าเป็น Fishman นะครับเป็นกีตาร์ทรง dreadnought นะครับอ่าหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้เอามาเล่นเพราะว่าพอเรามาศึกษาสายกีตาร์โปร่งเยอะขึ้นเนี่ยแล้วก็พอลองเล่นเยอะขึ้นหลายๆแบรนด์หลายๆทรงเนี่ยผมคิดว่าเอ้ยผมเหมาะกับทรง Grand Auditorium มากกว่าคือทรง จี เอ แบบเนี้ยแบบกีตาร์คาซุกิอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะอ่ะอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าทรง จี เอ คือ Grand Auditorium นะครับอันนี้เขาเรียกว่าทรง dreadnought นะครับ body มันจะต่างกันนะครับทรง จี เอ ผมชอบ body มากกว่าครับคือมันมีความ deep ที่แบบวางมือเข้ามือเข้าสรีระเข้าแขนของเราได้ดีกว่านะครับสำหรับตัวผมนะแต่ส่วนทรง dreadnought เนี่ยเหมือนมันมันเทอะทะแปลกๆนะครับแต่ว่าทรง dreadnought น่ะถ้าสายตีคอร์ดเขาจะชอบเพราะว่ามันมันได้ความเป็นเบสมันได้ความทรงพลังนะครับแต่ทรง จี เอ เนี่ยมันได้ทั้งตีคอร์ดแล้วก็ fingerstyle นะครับอยู่ระหว่างกลางแต่ถ้าใครชอบ fingerstyle โดยตรงก็แนะนำทรง โอ เอ็ม นะครับมันก็จะแยกเป็น Dreadnought จี เอ โอ เอ็ม อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าส่วนตัวผมนะผมอยากเลือกเล่นเป็นทรง จี เอ มากกว่านะครับแต่ตัวนี้ก็นำมาเล่นบ้างนำมาตีคอร์ดบ้างนะครับมันได้เสียงทรงพลังดีนะฮะอันนี้ก็เป็นกีตาร์แบรนด์ Shark นะครับรุ่น Bangkok Series นะครับ All Solid ไม้แท้ทั้งตัวครับผมก็เคยนำไปออกงานแล้วนะครับอ่าโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นกีตาร์โปร่งเหลือตัวนี้อยู่ในเคสยังไม่ได้เปิดเลยอ่าโอเคตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วตัวที่เก้าแล้วเดี๋ยวดูข้างหลังก่อนเออเราคุยไปทุกตัวแล้วนี่ถึงตัวสุดท้ายแล้วมาถ้าไม่มีตัวนี้นะครับไม่มี TeTae Rock You ถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งก็คือกีตาร์โปร่งตัวแรกในชีวิตนะครับเนี่ยกีตาร์ตัวแรกที่คุณแม่ซื้อให้คือกีตาร์โจโจ้นะครับนี่อ่ะเอาเอาเคสลงไปก่อนโอ้โหใหญ่เหลือเกิน <laughs> นะฮะอ่ะตัวนี้นะครับกีตาร์โปร่งโจโจ้ซึ่งตอนนั้นอยากเล่นกีตาร์แล้วไปดูที่โรบินสันลาดย่านะครับปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นห้างแพลตฟอร์มลาดย่าไปแล้วนะครับอ่ะกีตาร์โปร่งตัวแรกเลยซึ่งไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้นำมาออกคลิปบ่อยมากแล้วคนดูเป็นล้านครับเพราะว่านำไปเคาะนะครับเล่นเทคนิคของท่านอาจารย์ไม้ล่ม เนี่ยนำไปเคาะอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนดูใน TikTok เนี่ยเป็นล้านๆเลยแล้วก็คลิปรวมทั้งหมดนะฮะตอนนี้เกือบเกือบจะห้าสิบ อี พี แล้วครับคนดูทั้งหมดเกินสิบล้านแน่นอนนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถึงยี่สิบล้านหรือยังนะ นะครับไม่น่าเชื่อว่ากีตาร์ตัวแรกของเรานะครับสภาพยับเยินขนาดนี้แล้วตอนนี้นำมาทำคลิปคนดูเป็นล้านนะฮะโอ้โหเหลือเชื่อเลยนะครับผม แล้วเวลาหยิบตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็นึกถึงความหลังเก่าๆที่แบบตอนนั้นไม่มีความรู้เลยเลยพอได้กีตาร์มาปุ๊บก็จับคอร์ดแล้วมันเจ็บมากเพราะว่า touching นะครับ action น่ะมันสูงสายมันสูงเราก็ไม่มีความรู้เราก็คิดว่าโหยการเล่นกีตาร์มันใช้แรงนิ้วขนาดนี้เลยเหรอเราไม่ได้ set up ไม่ได้เซตอะไรเลยครับจากโรงงานคือสูงปี๊ดเลยอ่ะเราก็กดแบบโอ้ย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 เปลี่ยนคอร์ดโอ้ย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 อะไรอย่างเงี้ยเราตอนนั้นไม่มีเราตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับเราก็กดอย่างนั้นน่ะเป็นเดือนๆจนท้อนะครับท้อแล้วก็เลิกเล่นนะครับต้องบอกเลยว่าหยุดเล่นเอากีตาร์ใส่กล่องลังเดิมๆมันไว้เลยแล้วก็แบบทิ้งไว้ชั้นบนน่ะของบ้านไม่เล่นเลยนะครับคิดว่ามันไม่ไหวอ่ะมันกดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่แรงจูงใจที่กลับมาเล่นก็คือโลโซครับผมโลโซออกอัลบั้มปกแดงเพลงพันทิป โอ้โหอยากเล่นน่ะอยากเล่นเพลงเนี้ยนะครับอยากตีกีตาร์ power chord เพลงเนี้ยก็เลยต้องไปรื้อมานะครับเพื่อมาฝึกอีกครั้งแล้วหลังจากนั้นก็ได้กีตาร์คอร์ดกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกในชีวิตเนี่ยที่บอกไปครับตัวนั้นพอได้มาปุ๊บเฮ้ยโอ้โหมันจับง่ายกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับเออหลังๆตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็มารู้ที่หลังว่าเฮ้ยมันต้องมีการ set up มีการปรับ touching อะไรต่างๆด้วยนะครับก่อนที่จะเล่นอะไรเงี้ยโอ้โหตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่าโอ้โหเรากดไปได้ไงอ่ะโอ้โหสายสูงมากแล้วก็สายเบอร์ใหญ่แล้วกดแบบเจ็บนิ้วมากนะครับโอเคก็เป็นเรื่องราวในชีวิตนะครับสำหรับกีตาร์โปร่งโจโจ้นะครับไม่น่าเชื่อคนดูเป็นล้านๆน่ะกีตาร์ตัวนี้ราคา พันสามร้อย ตอนนั้นที่ซื้อมานะครับโอ้รักมากตัวนี้รักมากนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ทั้งหมดเก้าตัวนะครับที่นำมาเปิดกู่กีตาร์ให้ดูนะครับคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับมีใครสนใจตัวไหนไหมนะครับเผื่อจะปล่อยเผื่อจะปล่อยแต่ยังไม่รู้จะปล่อยตัวไหนเลยนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมคิดไว้นะอันนี้คิดเล่นๆนะตัวนี้ล่าสุดที่ซื้อมาเนี่ย American Standard อะพอผมเริ่มดูข้อมูลเนี่ยมีคนบอกว่าถ้าได้จับ custom shop อะจะลืมพวกรุ่นซีรีส์ American Standard ไปเลยอะ custom shop นี่คือแบบลายแบบ high high end ของ Fender แล้วครับซึ่งตัวละเป็นแสนครับแสนสองแสนสามแสนอะไรขนาดนั้นเลยนะผมก็คิดเล่นๆว่าเฮ้ยถ้าเราขายตัวนี้แล้วเราไปเล่น Fender High End แบบหลักแสนเลยดีไหมแบบเก็บสะสมไว้นะครับก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยโหแพงนะแล้วก็ American Standard ก็อยากได้เก็บไว้นะครับแต่ตอนแรกอะผมไม่ได้เล็งสีนี้นะอันนี้เป็นสีแดงแบบว่าไม่ไม่ได้แดงแป๊ดอะอันนี้เขาเรียกว่าสี Candy Cola นะครับอ่าเป็นแดงๆประมาณนี้นะครับตอนแรกไม่ได้เล็งสีนี้ไว้หรอกแต่ว่ามีคนปล่อยแล้วสภาพดี เอ้ยซื้อเก็บไว้ก่อนเพราะเป็น American Standard ก็เลยอยากได้เก็บไว้นะครับแล้วก็โอ้โหเสียงใสกิ้งเลยนะครับแต่คิดว่าไม่กล้านำไปออกคอนเสิร์ตอะไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันเป็นรอยเป็นนู่นเป็นนี่ไงเราก็เลยสะสมไว้ดีกว่านะครับผมตัวที่ออกไปลุยจริงๆก็จะเป็นอ่า Fender American Special มากกว่าที่ทุกคนเห็นบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็ลุยเยอะมากๆถ้าเป็นสไตล์ Fender นะอ่าโอเคนะครับอ่าไหนๆก็จะปิดคลิปแล้วนะครับมันมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้แต่มันไม่ใช่กีตาร์มันเป็นเบสนะครับพูดหน่อยแล้วกันจะเห็นข้างหน้าเลยเขียนว่า Flea Bass นะครับเป็น signature ของ Flea Red Hot Chili Pepper มือเบสชื่อดังระดับโลกนะครับตัวนี้เนี่ยผมซื้อเก็บไว้แล้วก็ไว้ใช้อัดเบสด้วยในหลายๆเพลงที่ปล่อยออกไปอ่ะผมเป็นคนอัดเบสเองแล้วก็จะใช้เบสตัวนี้นะครับเนี่ยยังอยู่ในซองเลยเพราะว่าใช้อัดงานอย่างเดียวนะครับใหม่กิ้งเลยอ่ะไหนๆก็เอาออกมาแล้วเอาออกมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ไม่ค่อยได้ออกคลิปนะเพราะว่าใช้อัดเสียงเบสอย่างเดียวล่าสุดที่อัดไปก็จะเป็นเพลง Where Are You เธออยู่ไหนครับจะเป็นเสียงซาวเบสตัวนี้เลยนะครับอ่านี่อ่ะสีดำนะครับดูที่จริงมันเป็นทรงแบบทรงเล็กๆหน่อยนะ Junior นะครับแล้วมันโอเคดีนะฮะเข้ามือดีนะครับเป็นของ Flea Red Hot จะเลิกผลิตแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเออเลยซื้อเก็บไว้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ไว้อัดเบสด้วยมันก็ใช้งานโอเคนะครับผมเดิมๆเลยอ่ะคลิปนี้ก็ปิดกันด้วยเบสของ Flea Red Hot แล้วกันนะครับอันนี้ก็มาเปิดกูกีตาร์ให้ดูนะครับโอ้คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับถ้าใครดูจบนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ล่ำลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเฮ้